YouTube ดั้นด้นไปรวมถึง Facebook ดั้นด้นไปครับวันนี้พาคุณมาสัมผัสกับ Mini MPV ครับรุ่นนี้ก็รุ่นดังนะครับเป็นรุ่นล่าสุดของ Suzuki ครับก็คือ Suzuki Ertiga ครับรุ่นนี้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับเป็นแบบ 15B เป็นรหัสของเขานะครับรุ่นนี้มีความพิเศษก็คือเขามาพร้อมกับระบบไฮบริดก็คือ Integrated Starter Generator นั่นเองซึ่งจะมาช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นไดสตาร์ทนะครับเรียกง่ายๆว่าเป็นไดสตาร์ทก็จะมาช่วยในเรื่องของ ในการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ในเรื่องระบบของ Start Stop เขาด้วยนะครับการทำงานของเขาก็ไม่มีหลักการอะไรวุ่นวายครับมันก็คือ การใช้พลังงาน2ระบบก็คือทั้งเครื่องยนต์สันดาปด้วยแล้วก็ยังมีตัวของแบตเตอรี่เข้ามาช่วยด้วย เราดูจากลักษณะของการใช้งานแล้วนะครับรุ่นนี้ผมเชื่อว่าน่าจะให้อัตราการประหยัดน้ำมันมากกว่ารุ่นเดิมจากสเปคที่เราอ่านมาคร่าวๆนะครับที่ทางซูซูกิเขาให้มาก็คือถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยประหยัดได้ถึง 23 เลยนะครับ 23% นะครับแต่ถ้าวิ่งนอกเมืองนี้อาจจะน้อยหน่อยเนื่องจากระบบพวกไฮบริดพวกนี้นี่จะทำงานได้ดีกับพวกรถติดเดี๋ยวเราพามาชมครับในเรื่องของดีไซน์แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในรถคันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ Suzuki Ertiga ใหม่นะครับเป็นแบบไฮบริดซึ่งเขาเอาตัวมอเตอร์เนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการใช้งานช่วยทำให้ประหยัดมากขึ้นแต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าประหยัดเท่าไหร่แต่เท่าที่เราขับด้วย feeling เนี่ยมันก็ยังเป็นอารมณ์เดิมที่เราเคยขับในรุ่นก่อนหน้านี้มา ส่วนภาพรวมๆของการนั่งโดยสารก็อย่างที่บอกครับเป็นพวกกลุ่ม MPV Mini MPV นะครับมันก็จะให้อรรถประโยชน์สูงแต่บางอย่างเราก็มีข้อติเหมือนกันนะครับในเรื่องของฟังก์ชันบางอย่างเราอยากได้มากเลยอย่างเช่นกล่องที่อยู่ตรงส่วนเนี้ยมันน่าจะมีกล่องใส่ให้เรามันก็ไม่มีนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวแต่อย่างไรก็ตามนะครับในภาพรวมๆของการขับขี่ใช้งานเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่ดีกว่าที่เราคาดการไว้อย่างเช่นคนเนี่ยถ้าปัจจุบันถ้ามีเงินระดับประมาณสัก 7-8 แสนนะ ซื้อรถเก๋งขับกับซื้อรถ MPV ขับผมว่า ไอเนี้ยน่าจะตอบโจทย์ได้เยอะกว่าเพราะมันให้ความเป็นอเนกประสงค์แล้วตลาดกลุ่มเนี้ย MPV หรือรถแวนอย่างเงี้ยในเมืองไทยปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีกลุ่มการขยายเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยไลฟ์สไตล์ของคนเมืองนะครับเดี๋ยวในส่วนอื่นๆเรามาดูในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์ภายนอกแล้วก็ตัวของฟีเจอร์ต่างๆเดี๋ยวเราพาไปชมครับ ทีนี้เรามาดูในการเปลี่ยนแปลงของ Suzuki Ertiga Hybrid รุ่นนี้ครับ อันแรกเลยก็คือตัวกระจังนะครับ เขาก็จะมีการแบบสลับมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับ เดิมทีเนี่ยมันจะเรียงกันเป็นตับเป็นแถวนะครับ ขณะเดียวกันครับในเรื่องของโคมไฟ อันนี้ก็เป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ก็จะเป็นโคมไฟที่มีการพัฒนาขึ้นจากเดิม มาด้านข้างครับดีไซน์นี่แพลตฟอร์มเดิมเลยนะครับ แล้วแพลตฟอร์มของเขาก็คือ Heartect เนี่ยช่วยในเรื่องของความแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยด้วย ที่สำคัญไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือไฟท้ายครับ ไฟท้ายของเขาเนี่ยจะมีตัวเป็น LED ด้านนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เดิมทีนะครับในตัวนี้นะครับ ก็คือตัวก้านโครเมียมเนี่ยเดิมทีจะอยู่ใต้ของตัวสัญลักษณ์ของตัว S นะครับ ขณะเดียวกันครับโลโก้ด้านนี้นะครับที่จะบอกไว้เลยว่าเป็นแน่นอนก็คือตัวของErtiga Hybrid นั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นตัวเสริมเข้ามา ภาพลักษณ์โดยรวมครับก็คือเป็นรถรุ่นเดิมนะครับที่เอามาการพัฒนาขึ้นมาใหม่ ส่วนเรื่อง มาดูในนั่งเบาะหลังนะครับเบาะหลังนี่ก็เป็นเบาะผ้านะครับ ก็ดีไซน์เดิมสามารถที่จะปรับเอนได้นะครับ แล้วก็ปรับพับได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็เพิ่มความสบาย ส่วนฟังก์ชันอะไรนี่อาจจะน้อยไปนิดหนึ่งนะฮะ แต่ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ แล้วก็พื้นที่ headroom legroom เหลือเฟือครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเขามีแอร์ตอน 2 เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของตัว Ertiga รุ่นก่อนมาถึงรุ่นไฮบริดรุ่นนี้นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับรายละเอียดแล้วก็สมรรถนะการขับขี่ของ Suzuki Ertiga Hybrid รุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปก็คือ ถ้าเรามีเงินสักหน่อยนะครับ รถประเภทมินิ MPV พวกนี้นี่ก็จะให้อรรถประโยชน์ หรือความอเนกประสงค์อย่างสูงนะครับ ไปกันเป็นครอบครัวนะครับขนถ่ายสัมภาระก็ได้ง่าย ราคาเนี่ยนะพูดไปแล้วเนี่ยก็เรียกว่าหนีรถเก๋งไม่เยอะแล้วครับ แต่ให้อรรถประโยชน์มากกว่า อย่างไรก็ตามครับใครสนใจนะครับ ช่วงนี้นี่ทางซูซูกิเขาเปิดตัวใหม่เขาก็มีแคมเปญพิเศษนะครับ ใครสนใจไปแวะไปชมไปสัมผัสกันได้ที่โชว์รูมของซูซูกิแล้วก็งาน car show ต่างๆ ที่เขาจัดขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับที่ช่อง YouTube ดั้นด้นไป รวมถึงกด Subscribe ด้วยนะครับ กับ Facebook ดั้นด้นไปด้วยนะครับ โอกาสหน้าเราจะนำรถดีๆมาเล่าให้คุณได้ฟังกันอีกครับ